ในเขตเลือกตั้ง กรณีเขตหนึ่งองครักษ์นะครับมีบัตรเสียถึงหนึ่งในหกซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับที่ทุกๆหกคนนะครับจะกาบัตรเสียหนึ่งคนสำหรับผมมีประเด็นนี้ประเด็นเดียวครับคะแนนห่างกันเก้าร้อยสามสิบแปดคะแนนครับแต่มีบัตรเสียถึงทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย ใบครับแต่กรณีเขตหนึ่งองครักษ์เนี่ยบัตรเสียถึงหนึ่งในหกครับจากผู้มาใช้สิทธิ์ หกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับ
เสียหนึ่งในหก
เป็นบัตรเสียถึง หนึ่งพันเก้าสิบหก ใบครับผู้สังเกตการมองอาจจะมองบัตรไม่ไม่ไม่ชัดนะครับการที่ส่งบัตรเลือกตั้งนะครับกลับมาเนี่ย หลายๆเขตมาช้า
อืม
มาช้าผิดปกติครับ
อืมช้ายังไงคะสัก
บางทีมาก็กว่าจะมาก็ดึกครับ บางทีถึงเที่ยงคืนก็มีครับ
อืมเขาบอกอาจจะอยู่ไกลหรือเปล่าคะหรือว่าหรือหรือมันไกลแบบผิดปกติหรือว่ายังไง
เอ่อ
ข้ออ้างข้ออ้าง
ก็ก็ไม่ไกลนะครับ
อืม
อ๋อไม่ไกลแต่คือส่งมาช้า
ครับ
อืมค่ะ
หลายหน่วยเลือกตั้งครับ
ค่ะของของสมุทรปราการนะคะวันนี้สมุทรปราการมาทำอะไรมีข้อสังเกตอะไรเกิดขึ้นยังไงคะ
ผมนพดลสมยานนทนากุลผู้สมัครนายกอบจนะครับหมายเลขสามของพรรคประชาชนจังหวัดสมุทรปราการครับวันนี้ในส่วนที่ทางพวกเราได้เตรียมหลักฐานมาให้กับทางกกตนั้นหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้ไปยื่นขอคัดค้านการรับรองผลเพราะว่าเราพบความผิดปกติในเรื่องที่การนับคะแนนนั้นหรือการรายงานผลนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องที่เกิดข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนและก็ของเราเป็นอย่างมากซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนต่างๆได้นำเสนอไปแล้วนั้นในส่วนวันนี้ที่ทางฝั่งของสมุทรปราการเราเตรียมหลักฐานมายื่นให้กับทางท่านประธานกกตนั้นจะเป็นหลักฐานที่พี่น้องประชาชนได้ยื่นเข้ามาให้กับทาง ทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาชนเป็นเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในพื้นที่ของสมุทรปราการครับซึ่งตรงนี้เราต้องการจะให้ทางกกตได้ตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความสุจริตเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมหรือไม่ดังนั้นแล้วหากทางกกตพบว่าหลักฐานที่เรานำมายื่นนั้นเป็นหลักฐานที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่เป็นไปด้วยความสุจริตไม่เป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมเราก็อยากจะขอเรียกร้องให้ทางกกตประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ในจังหวัดสมุทรปราการและก็อีกหลายๆจังหวัดที่ทางพรรคน่าจะมีการยื่นหลักฐานเข้ามาเพิ่มเติมครับสำหรับการทุจริตถ้ากกตพิจารณาแล้วเห็นเหมือนกับพวกเราว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจริงการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นไปด้วยความยุติธรรมจริงการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการทำร้ายความศรัทธาและความรู้สึกของพี่น้องประชาชนหลายแสนคนที่ออกมาเลือกตั้งจริงสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ากกตจะต้องพิจารณาแล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่อย่างแน่นอนครับ สำหรับการซื้อเสียงในหลักฐานที่เราเตรียมให้กับกกตในวันนี้ก็จะเป็นทั้งในส่วนของคลิปวิดีโอที่ประชาชนมีการอัดเอาไว้ในระหว่างของการซื้อเสียงแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในเชิงว่า แชทไลน์ที่หัวคะแนนมีการทักหาพี่น้องประชาชนรวมถึงก็จะมีรายละเอียดอื่นๆที่มีพี่น้องประชาชนหลายคนพร้อมที่จะมาเป็นพยาน
เกิดขึ้นในพื้นที่ไหนบ้างเกิดขึ้นในพื้นที่ไหน
หลายๆอำเภอในจังหวัดสมุทรปราการครับ ข้อมูลเบื้องต้นต้องบอกว่า ตรงนี้ก็คงต้องให้ทางกกต.ตรวจสอบแต่ทั้งหมดก็ค่อนข้างยืนยันตรงกันว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่สองร้อยบาทตามที่สื่อมวลชนหรือว่าพี่น้องชาวสมุทรปราการได้พูดถึงกันครับผม